Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
นิยามใหม่ของการย่างหมู หัวแก๊สฟู่
ย่างหมู ย่างหมูจะทำน้ำตก
หมู จะทำน้ำตก นี่ดูดูดูอะไรนะ ตะแกรงซะก่อน
สมอง
กระชอนนั่นน่ะ
สมองเกสร
ดิบได้อะไรก็ใช้อันนั้นครับ ซื้อเขาห้าสิบบาทไม่อิ่ม อันนี้ อันนี้ อันนี้กี่บาทเนี่ย หมู
หมู หมูเจ็ดสิบบาท
หมูเจ็ดสิบบาท
เจ็ดเจ็ดสองบาทห้าสิบ
อืม หมูเกือบโลเนี่ย เจ็ดสิบบาทครับ มาย่างเอง เสร็จแล้วก็ไปซอย
แล้วก็เอาไป ปรุงในหม้อ
อืม แล้วก็ไปปรุงเป็นในหม้ออีกทีนึงก็เป็นน้ำตก อืม เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะเป็นไงครับน้ำตก เอ่อย่างเสร็จแล้วก็ซอย ใช้ให้คุ้มหน่อยเขียงเนี่ย
ก่อนซื้อให้
อืม
<laughs> มีเพื่อนให้ตังค์ซื้อเขียง
แต่รอยมันเอาไปขว้างใครมาเนี่ย
ใช่ นะ
โอ้ยนั่งพับเพียบ
จ้า ชุดกีฬา
<laughs> ชุดวิ่งไม่ได้วิ่งครับ
หนึ่ง
ซอย ซอยซอยอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวเลย
ได้ได้หมูอะ
ไม่อ้วนนะครับ กินหมู
คนเดียวกินได้ตั้ง
กินหมู
ได้ตั้งสองขีดเด้
ไม่อ้วน กินมันก็ไม่อ้วนนะ ใครบอกว่ากินมันหมูอ้วน ไม่อ้วนนี่ มัน นี่มัน แล้วก็หมู อืม คิดได้ไงวะเนี่ย โอ้ คนฉลาดนั่นเนี่ยคิดได้
แปลก
นี่ ซอยเสร็จแล้วก็ใส่ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น
อืม ลูกจะกินเผ็ดไหมวะ
นี่ ป่นใครชอบเผ็ด
พอ พอยัง
ใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปหมดถุงอ่ะ
พอยัง
ชูรสอะไรแต่บ้านนี้ไม่กินผงชูรสนะ
กินรสดีกินนิดเดียว
บ้านบ้านนี้ไม่ ไม่กินผงชูรสก็ใส่รสดีไปแทน ใส่รสดีไปนิดนึง บีบน้ำปลาใส่ไป นี่ยังไม่บีบมะนาวน้ำน้ำน้ำลายแตกแล้ว อ่านี่
เติมน้ำด้วยนะ
ใส่หม้อแล้ว
เติมน้ำด้วยนะ
อย่าลืมเติมน้ำด้วยเด้อ
เด็กน้อยมันชอบกิน
เติมน้ำไปพอให้มัน
เด็กน้อย
ขลุกขลิกขลุกขลิก
ในบ้านนี้เด็กมันชอบกินน้ำเยอะ
อืม นี่หน้าตาน้ำตกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ นี่น้ำตก จิ้มกับข้าวเหนียวห่อใหญ่นี่ห่อใหญ่ ใครมีเวลานึ่งก็นึ่งเอา นี่ไม่มีเวลานึ่งก็ซื้อมานี่ ข้าวเหนียวปั้น นี่ แซ่บโอ้ถ้ามีผักด้วยนี่ เลิศหรู
ได้กินได้
มีไข่
อืม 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 น้ำตกแล้วก็มีไข่ ไข่
ใครดังดัง
ไข่ร้างรังนะฮะ
อืม
ภาษาทางการไข่ร้างรัง ภาษาบ้านเฮากะ ไข่ห่างห้าง กินกับน้ำตก โอ้ย แซ่บหลายมาเด้อมาเด้อ
Okay.
จะไปยกนิ้วให้แม่แน่
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมยกมือให้หน่อยเยี่ยม นี่ครับ น้ำตกสูตร คุณแม่เก๋ครับ
คุณแม่